ฮัลโหล YouTube สวัสดีค่ะป้าเพรซซี่ Channel มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาลงครัวเรามาทำอาหารกันนะคะ ในเมนูยำไข่เจียวกุ้ง มะม่วงเปรี้ยวนะคะ มะม่วงของป้าสับเรียบร้อยแล้วนะคะ เปรี้ยวแบบเข็ดฟันเลยนะคะ เปรี้ยวมากๆเลย อืม นี่ค่ะยำแบบนี้อร่อยแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไปด้วยกันนะคะ เปรี้ยว ค่ะขั้นตอนแรกนี่นะคะ เราก็มาทำการทำไข่ของเราก่อนนะคะ ป้าจะใช้ไข่นะคะสามหรือสี่ลูกนะคะอ๋อคนทางบ้านก็แล้วแต่นะคะว่าใช้กี่ลูกนะคะ นี่ค่ะ ตอกไข่ของเราไปในถ้วยเลยนะคะ นี่ตอกเข้าไปเลยนะคะ สามลูกจะพอไหมเนี่ย อืม นะคะลองตีๆดูก่อนนะคะ พอไหม น่าจะพอนะคะนะคะพอตีไข่เราแล้วนะคะ ก็ เอาเนื้อกุ้งของเราลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะก็ตีรวมกันไปเลยนะคะ ก็ตัดน้ำตาลสักนิดนึงนะคะเพราะเดี๋ยวเราต้องมาราดน้ำยำอยู่แล้วนะคะอย่าไปใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเขาจะเค็มนะคะ นี่นะคะ น่าจะพอนะสามลูกป้าว่า พอแล้วล่ะ อย่าไปกินเยอะเลย <laughs> นะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเจียวไข่กันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะป้าเพรซซี่ก็มาตั้งกระทะของป้าไว้นะคะก็พอกระทะร้อนแล้วนะคะใส่น้ำมันลงไป นะคะ ใส่น้ำมันของเราลงไปเลยนะคะ นี่นะคะพอเราจะเจียวไข่ของเรานั่นเองนะคะก็ทำให้น้ำมัน ทั่วกระทะหน่อยนะคะอย่างนี้นะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยไข่ เจียวกุ้งของเราที่จะเอาลงไปนะคะเราผสมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้กุ้งสดนะคะแต่พอดีกุ้งของป้ามันมีแบบว่ามันอยู่ในน้ำแข็งนะคะป้าก็เลยไปวอร์มในอ่ะไมโครเวฟมันก็เลยออกเหลืองๆนิดนึงนะคะจริงๆก็ใส่กุ้งสดนะคะ กุ้งสดหั่นชิ้นนะคะนี่ค่ะ เอาไข่เจียวของเราไปเลยเกลี่ยๆให้เขา ทั่วกระทะนิดนึงอย่าใช้ไฟแรงนะคะเดี๋ยวเขาจะไหม้ ใช้ไฟกลางๆนะคะ นี่ค่ะ ค่ะทีนี้เราก็ค่อยเจียวเขาให้ได้ที่ให้เหลืองทั้งสองด้านนะคะ ให้เขาเหลืองทั้งสองด้าน ถ้าไปใช้ไฟแรงนะเขาจะไหม้ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะนะนี่นี่เห็นไหมคะเขาก็ไม่ไหม้ เขาก็จะเหลืองๆนะคะ เต็มจานดีจังเลยฮะกินร้อนๆกับข้าวสวยเนาะกับพริกน้ำปลา อุ้ย <laughs> ผิดเมนู <laughs> เมนูนี้คือเมนูยำนะคะ <laughs> โอเคนะคะอย่าผิดเมนูนะพอไปสิไม่ใช่หูหอมจังตักข้าวโปะไข่บนข้าวเลยนะคะ ก่อนนะคะเหลืองย่าง อ่ะหลีไฟสักนิด ไฟจะแรงไปสักหน่อย นี่เริ่มเหลืองสักนิดแล้วค่ะ นี่นะคะ พอเริ่มเหลืองแล้วแล้วก็เข้ามาตรงท้ายๆก็หน่อย กลับด้านเลยนะคะ นี่ ฮะฝีมือไหมคะเหลืองอร่ามเป็นแผ่นสวยเชีย เซียนเซียน <laughs> ทำบ่อยๆแล้วคล่องนะคะ <laughs> นี่นะคะก็นี่ค่ะป้าก็จะเจียวให้เขาให้เหลืองทั้งสองด้านแล้วเราป้าก็จะตักพักไว้ที่จานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำยำกันนะคะ โอเคค่ะไปดูน้ำยำกันเนาะ ค่ะตอนนี้นะคะป้าก็เจียวไข่ของป้าเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พักเขาไว้นะคะทีนี้เราก็มาทำน้ำยำกันนะคะน้ำยำป้าก็จะใส่พริกขี้หนูลงไป นะคะ นี่เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่คนทางบ้านเลยนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายสักนิดนะคะเพราะว่ามะม่วงค่อนข้างจะเปรี้ยวนะคะ ก็ มะนาวสักนิดนะคะนิดเดียวนะคะใครจะชอบให้มีกลิ่นมะนาวมากๆก็เพิ่มได้นะคะ ก็น้ำปลานะคะ นี่นะคะ ใส่ไปเลยแล้วก็หอมแดงนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คนนะคะ คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันนะคะ นี่นะคะ นี่น่าจะนัวว่าคิดว่านะ นี่ค่ะ นี่ แล้วก็ตามด้วย มะม่วงเปรี้ยวนะคะใส่ลงไปเลย เห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็ชิมชิมรสชาติจนได้รสของเรานะคะ นะคะชิมรสชาติดูว่าเราชอบรสชาติแบบไหน เอ๊ะมะม่วงพอโดนน้ำยำแล้วทำไมไม่ค่อย เปรี้ยวเท่าไหร่น้ำตาลอีกสักนิดดีกว่า ใส่น้ำมะนาวอีกสักหน่อย นะคะ ใส่น้อยไป เพราะว่าเดี๋ยวมะม่วงป้าก็จะไปโรยบนไข่อีกทีไงฮะ ก็โอเคนะคะน้ำยำของเรา ก็ได้ที่แล้วแล้วก็ทีนี้ก็ตามด้วย นี่ค่ะขึ้นช่ายเลยนะคะ นี่นะคะ ขึ้นช่ายเลย ส่วนถั่วเนี่ยเราโรยที่หลังนะคะเดี๋ยวเขาจะไม่กรอบนะคะ นี่นะคะพอเราก็ปรุงรสน้ำยำของเราให้ได้นะคะ เอาที่เรากินนะคะเอาที่เราชอบนะคะ อืมโอเคละ กลมกล่อมละ นี้ป้าก็จะไปตักไข่ของป้าจัดจานนะคะโอเคเดี๋ยวเราไป ตักไข่จัดจานกันนะคะ ค่ะ ก็ช่วงที่เราทำน้ำยำนะคะ ไข่ของเราก็น่าจะเย็นแล้ว แต่ก็ยังร้อนๆอยู่นะคะ ทีนี้เราก็เข้ามาตัดนะคะ ตัดเป็นชิ้นเลยนะคะ จะชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็แล้วแต่คนทางบ้านเลยเขียงปลาเล็กไปนิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่นะคะ อุ้ยร้อน ยังร้อนอยู่เลยอะค่ะ ก็นี่ค่ะ ตัดเป็นชิ้นแบบนี้ หรือใครจะตัดเป็นชิ้นแบบอื่น ก็จัดไปเลยนะคะ ทีนี้ก็เอามาวางตรงจานเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามที่เราจะจะจัดให้เขาเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นี่ค่ะ ก็อย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็เอาน้ำยำมาราดแค่นั้นนะคะ ก็เอาถั่วโรย ถั่ว หิมเม็ดมะม่วงหิมพานต์โรยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ยากเลย ป้าเพรซซี่จะทำกับข้าวง่ายมากเลยนะคะ จะไม่ทำอะไรอ่าเราคนทำงานเนาะ <laughs> ค่ะ ก็ ทำเลยนะคะ ง่ายๆ ทำให้มันยากมันก็จะยากนะคะ ถ้าเราทำให้เขาง่ายๆ เขาก็จะง่ายๆค่ะ ทำกับข้าวนะคะ นี่นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ก็เรียบร้อยแล้ว นี้เราก็ เอานะคะ นี่ค่ะ มะม่วง ถ้าเราอยากให้เปรี้ยวเพิ่มก็เอามาโรยๆเขา นี่นะคะ ตามที่เรา ชอบเลยนะคะ ก็ตามด้วยนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ นี่นะคะ โรยไปเลย ตามที่เรามักเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ขึ้นช่ายก็ได้ค่ะ เอามาจัด แบบไหนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เอาน้ำยำของเรามาราดค่ะ นี่นะคะ น้ำยำของเราที่เราทำไปแล้วนะคะ ใช้ช้อนดีกว่า นี่นะคะแล้วก็ราดเข้าไปเลย ชอบจัดไม่จัดนี่ พริกโรยได้เลยนะคะทำไมเราถึงไม่ปรุงอะไรมากกับไข่นะคะ เพราะว่าน้ำยำของเราเนี่ย เพราะเขาต้องมามานั่นน้ำยำอยู่แล้วไงคะ นี่ค่ะ นะคะ ก็เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ยำไข่เจียวกุ้งมะม่วงเปรี้ยวของเราก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ โรยพริกสักนิดนะคะ นี่ข้างหน้านิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ยำไข่เจียวกุ้งมะม่วงเปรี้ยวของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะ เดี๋ยวไปชิมด้วยกันค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ยำไข่เจียวกุ้ง มะม่วงเปรี้ยวนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยละ ทีนี้ก็เปรี้ยวนะลุงคริส
มะม่วงเปรี้ยว
มะม่วงเปรี้ยว ทีนี้เราก็มาทำการชิมกันนะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่กับลุงคริสก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะ เรามาชิมด้วยกันค่ะ โอเค
Wow. I think I like that. I can
หายง่วงแน่
say that already now.
ยังไม่ได้กินเลยบอกบอกชอบละ
Uh-huh. Young Medikin. Really?
ลองดูก่อน
Mm.
โอ้โห มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะลุง เป็นไง มัน
Mm.
จืดไปไหม เอาน้ำปลาเพิ่มไหม
Mm. No, not good.
อืม
Mm.
เปรี้ยวเนาะ อืม
Mm.
หายง่วง เนาะ
A lot of taste.
อืม
Wow.
แบบว่าเปรี้ยวมาก
Mm. Mm, nice.
อืม
Ah, it's ไข่เจียว
เมนูยำไข่เจียวกุ้ง
Oh, wow.
กุ้งอินไซด์อร่อยค่ะ
Mm.
อุ้ยเข้ากันดีเลยค่ะ
Wow.
มันจะเปรี้ยวๆ มันๆ แล้วก็มีรสชาติของกุ้งอะค่ะ
Mm.
อืม ลองไปทำดูนะคะ อร่อยมากๆ เลย
Wow, that is good.
อืม อร่อยเนาะ
Wow.
วันนี้ว้าวๆ
Wow, this this you never see in a restaurant, huh?
เมื่อกี้บอกว่าไม่เคยเห็นในในร้านอาหารเลย
Only
อืม
only Petssy Channel can do that. Mm.
ชอบทำอะไรแปลกๆอร่อยดี
This is good. Mm.
อืม
Top ten.
ลุงคริสบอก top ten
Top ten all the time. Mm.
อร่อยใช่ไหมล่ะถูกใจนะ อืออืออ้าอ้าเนี่ย
Wow. <laughs> This is good.
แสดงว่าชอบ ไม่กล้าใส่มะม่วงเปรี้ยวเยอะค่ะ กลัวกลัวลุงแบบมันจะเปรี้ยวเกิน จะประมาณนี้ลุงจะกินได้
Mm.
อืม
อร่อยอร่อย
อืม อร่อยเนาะ
Wow.
มันมันเหมือนยำอ่ะ มันเป็นยำเลยแต่มัน มันได้ความมันจากไข่นะคะ
Mm.
แล้วกุ้งเราก็รู้อยู่แล้วนะคะ ก็อร่อยอยู่แล้ว เด้งๆเลย
Mm.
อร่อยเนาะ
I have to say yes.
ผมจะบอกว่าต้อง yes
Yes.
ต้อง yes เลยใช่ไหม
Mm.
Cannot say no ผม คิดเป็นคนชอบไข่ด้วยค่ะ
So good.
แล้วเอาไข่กับกุ้งมารวมกัน ก็เลย super light เลย เซเมล่า อิ่มท้องเลยนะคะ ไม่ต้องกินข้าว ถ้าเราไดเอท กินแค่เขา กับผักก็ได้ แต่มะม่วงเขาก็เป็นผักอยู่แล้วเนาะ มันเปรี้ยวดี จะกินกับผักสลัดก็ได้นะคะ เอาที่เราชอบเลย อุ๊ยอร่อยเนาะ ไข่แบบอย่าไปปรุงเค็มนะคะ ถ้าไปปรุงเค็มเนี่ย มาเจอน้ำยำเนี่ยจะกลายเป็นเค็มหนักเลยนะคะ ป้าถึงไม่ให้ใส่น้ำปลาเยอะนะคะ นิดเดียว แค่ไม่ให้เขาจืดเกิน
Ui.
อุ้ย เผ็ดเหรออุ้ย
Mhm.
เอาน้ำไหม
Mhm.
อืม เดี๋ยวเอาน้ำให้ลุงคิดก่อนนะคะ
Mm. Oh, it's good.
อือฮึ ป้าเอาน้ำให้ลุงก่อนลืม ก็อืมพอดีใส่พริก
Oh.
น้ำ
Thank you.
เชิญ เชิญดิ้ง อ้าว เชิญดิ้งเนี่ยเอามาให้แล้วอะน้ำ อร่อยมากเลยค่ะ มันเข้ากันมากๆเลยจริงๆนะคะ ถามลุงคิดมันมันมันมิกมัน ลุงคิดบอกว่า
Everybody have to try that.
อะไรนะ ฟินเหรอ
Uh, Finn.
ฟิน อ่า ฟิน
Yes. I just take the chili down a little bit.
อือฮึแค่เขี่ยพริกออกเอา
But wow.
พริกขี้หนูด้วยไงคะ
Wow. This is amazing.
Amazing เลยนะคะ ลุงคิดใช้คำว่า Amazing เนี่ยหมายถึงมหัศจรรย์พันแล่นมาก <laughs> มันไม่ได้มหัศจรรย์อะมันเป็นเมนูง่ายๆค่ะ เพียงแต่เรามาดัดแปลงให้มันอร่อยขึ้นแค่นั้นเอง อยากกินเปรี้ยวๆไง พอไปเจอมะม่วงเปรี้ยวก็เลยจัดซะหน่อย
How you say, do you say super mega alloy in Thai?
ซูเปอร์ ไม่อร่อย
No, super alloy.
อ๋อไทยพูดว่าไง
Mm-hmm.
โคตรอร่อยเลยอย่างเงี้ย
<laughs>
โคตรอร่อย
Hot alloy.
<laughs> โคตรอร่อยเลย
Oh, I never hear that.
ไม่อยู่ตรงแม็กแฮนด้วย
This is really hot alloy.
<laughs> เนี่ย อย่างนี้เลยแบบ
Mm-hmm.
if you see food แบบ very อร่อยไง
Mm-hmm.
รู้สึกหูย มันต้องอย่างหูยโคตรอร่อยเลยอ่ะ
Okay. Oh, okay.
อ่ะดูสิอุ้ยเฟิร์ส
Ui.
ไม่อยู่
Oh, hot alloy. Is that okay? Yeah, have to remember that. Okay, not joking. It's really, really good.
เออยืดแบบคือ
Okay. It's
แสดงว่าถูกใจจริงๆค่ะ ถึงแบบว่าต้องต้องให้ถามว่าเอ่อเมนูถ้าคนไทยเห็นอาหารที่แบบอร่อยมากๆ เขาต้องใช้คำพูดอะไรอ่ะ เพราะว่าฝรั่งก็คือซูเปอร์ใช่ไหมคะซูเปอร์อร่อยไงว่าเราก็โคตรอร่อยเลยอะไรอย่างเงี้ย
mm-hmm.
เนี่ยค่ะ
Okay.
เนาะ
Mm-hmm.
When you see when I cook next
Yes.
next time คราวหน้าเออ
I have to remember that.
you ต้องบอกว่าหืมโคตรอร่อยเลย
Okay.
อร่อยมาก อร่อยโคตรอร่อยเลย อร่อยจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย
Uh-huh.
คิดกินใหญ่เลยค่ะ แต่เขี่ยขี้หนูออกนะพริกขี้หนูเนี่ย เม็ดเล็กนะ สมชื่อนะ แต่เผ็ดจี๊ดเลยถึงใจนะ
Mm-hmm. Yeah.
จิ๋วแต่แจ๋วนะพริกขี้หนูโอเค
Mm-hmm.
ค่ะ นะคะป้าเพรซซี่ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ ลุงคริสยืนยันเลยนะคะว่าอร่อยมากคือ อืมเลยนะคะโคตรอร่อยเลยนะคะ มาทำให้ดูแล้วนะคะยำไข่เจียวกุ้งสดมะม่วงเปรี้ยวนะคะ ไปทำดูนะคะ กินกับข้าวสวยก็ได้กับข้าวต้มก็ได้นะคะ หรือว่าใครลดหุ่นก็ไม่อยากกินแป้งก็กินแค่เขากับผักก็ได้นะคะ แต่จริงๆไข่เขาก็ทำให้เราอิ่มอยู่แล้วนะคะ ก็มาทำให้ดูแล้วนะคะ มาชิมให้ดูแล้วกับลุงคริสนะคะ เมนูนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าป้าเพรซซี่จะพาไปทำอะไร กินอะไรที่ไหนอย่างไร คอยติดตามดูป้าในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดลูกกระดิ่งปิ๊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 งไว้ด้วยนะคะ เวลาป้าเพรซซี่มาอัพวิดีโอคลิปก็จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของป้านั่นเองค่ะ ส่วนคลิปนี้ป้าเพรซซี่แล้วก็ลุงคริสก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ ทำกินดูนะคะ อร่อยมากๆเลย
Thank you for watching.
ทำง่ายด้วยค่ะ ไม่ยากเลย